เดือนไหนก็ได้มีไหมคะ ไม่มีเนาะ ไม่มีนะ โอเค ใครเกิดเดือนมีนาคมคะ วันที่เท่าไหร่คะ สองเหรอคะ อ่า หนูให้สองแท่งค่ะ แจกง่ายๆ อยากแจก อยากแจก ไหนใครอยากได้อีกปากกานำเข้า อยากได้ เอาอย่างนี้นะคะ หนูขอคนที่มีแบงค์ยี่สิบและมีเลขสองตัวท้ายมากที่สุดค่ะ เดี๋ยวหนูให้ แบงค์ยี่สิบไม่พกกันเหรอคะ ไม่พกใช่ไหมคะ แบงค์แบงค์แบงค์อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น เอาแบงค์อะไรก็ได้ในตัวค่ะ มาเลย ขอที่มีเลขสองตัวท้ายเยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้ใครยังโหลดรูปอยู่บ้างคะ โหลดกันเสร็จเรียบร้อยหรือยัง ส่งเข้าประกวดเสร็จหรือยังเอ่ย ใครยังโหลดไม่เสร็จยังเลือกไม่เสร็จบ้างคะ
พี่มิ้นเราเล่นได้เหรอ
โหลดเลยโหลดเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะ โอ้โห
ยังอยู่ที่คุณแมนนะครับผม
เอาแบงค์นั้นเลยเหรอ
แบงค์เลขอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ หนูขอนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยเก้าเก้านะคะ ก็คงไม่มีใครมากกว่านี้แล้วนะคะ อ่า ถ้าอย่างนั้นหนูให้เลยค่ะ เอาปากกาไปขายไหมคะ อ่า นะคะ ตอนนี้ใครยังโหลดรูปไม่เสร็จบ้างคะ
ผมศูนย์ศูนย์น่ะเยอะอยู่
ใครยังโหลดไม่เสร็จบ้าง อ่ะ หนูรอ หนูรอนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะคะ ที่หนูได้มาเป็นแบบให้กับพวกพี่นะคะ แล้วก็พี่ๆคนไหนนะคะ ถ้า